นี่นะครับหมู่สถาบันเกษตรสมบูรณ์ ตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาก็ได้มา ร่วมแรงร่วมใจเพื่อที่จะต่อน้ำ จากขุนห้วยเหี้ยนะเพื่อไป ใช้ในหมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ก็วันนี้เป็นวันวันที่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งน้ำสายห้วยเหี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นสายน้ำดี
อันนี้มาเห็นลูกเขาเดียวมันผมมันเลย
สายที่แห้งนะครับบ่เคยแห้งตลอดปี พวกเขาก็ได้มาช่วยกันนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันซึ่ง แม่น้ำก็นี่ครับลำห้วย น้ำไหล นี่ครับจะเล็กเราเล็กน้อยก็มาเนี่ยได้ใช้ได้ใช้ก็ไดมอนด์ วัชรากรมาซุกนะครับ ก็ได้มาตัว เมื่อวันที่สิบสี่นะครับในน้ำนี่ก็ถือว่าน้ำเป็นน้ำหนัก วันนี้เขาจะ
บอกตอกอ่ะ
ตอกมาตอกมาตอกมา ดันทางนี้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 
เขาบอกตอกเขาเลย
เว้ยเว้ยดันทางนี้
เขาบอกตอกเลย ของแข็งเลย
ครับ
น้ำมันต้องใส่ได้บ่
ฮะ อืมเสา
เออนัด นี่เขาจะเอาสูตรเข้ามา
ต้องคอปูนนะครับคอปูนน้ำน้องผม
อ่า
คอ ทางเอาหน่อย แห้งถึงเนาะ
ที่แรกเขาจะไปตอนเหนือพุ่นพอดี เกิดว่าน้อยวันที่สามมตอนี่เหียน่ะเจ้าตั้งเหนือแห้งเขาอยู่มาตอตอไปได้มั้ยล่ะเขาจะเจ้านี่ไปก่อนนี่น่ะ
ก็นั่นเลยก่อน
เออ
คุณก็ไปมุดตอนบนมาแล้ว
เออ เขา เขาจะต่อต่อหางเขาเขาเนี่ยก่อนต้องต่อหางเขา
ไปเด้อนี่นะ
โอ้หันจะไม่ใช่ข้อต่อบ่ได้เนาะต่อมดแก ของเนาะ
นี่จะรัดนี่จะรัดเนี่ยนี่นะ มันไม่ใช่แต่ขอต่อ ก็งอเนี่ย
มาพอเจ้าจีแงะแงะแงะนี่ใส่นี่ไปเลยอันนี้ที่ต้องวิ่งนี่หว่า
นี่ก็ไม่ได้เพราะว่าตั้งบอก รัดมันจะรัดตัวเนี้ย มันมีขดงอ
แต่เขา หัวน้ำไม่ใช่หัวนั่น
มันอยู่ลุ่มล่ำไปยังอ่ะ